ต้นกล้าผักหวานป่าที่มีมากกว่าหนึ่งต้นดีกว่ายังไง
นี่นะครับผม ต้นกล้านะครับผมอายุสองเดือนเกือบสามเดือนแล้วฮะเนี่ยฮะผมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะฮะ นี่คือการปลูกเอียงนะครับแต่ว่าเขาต้นเขาตั้งตรงเองเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ผมจะทำการเด็ดยอดเขาเนาะนี่เห็นไหมถ้าไม่เด็ดยอดเห็นไหมครับ เขาจะแตกยอดเองเห็นไหมแล้วยอดจะได้ยอดสั้นๆเล็กๆแบบนี้ ยอดจะไม่ใหญ่ไม่อวบนะครับเห็นไหมถ้าเราไม่เด็ดยอดเขาจะต่อยอดอย่างเงี้ยทีละยอดทีละยอดขึ้นไปจนสูงเป็นลำต้นเดียวนะครับตั้งตรงเนาะ อันนี้คือเราไม่เอาเราต้องการให้เขาแตกพุ่มเนาะให้เขาแตกมากกว่าหนึ่งยอดเนาะผมเลยทำการเด็ดยอดครับผมเด็ดสามใบบนทิ้งนะเห็นไหม นี่ฮะ ผมเด็ดทิ้งเลยนะฮะเนี่ยเด็ดสามใบบนทิ้งไปเลยสองต้นครับอันนี้ต้นคู่ผมปลูกต้นคู่เนาะอ่ะเนี่ยผมเด็ดทิ้งไปเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกตรงนี้นะครับเห็นไหมนะฮะซอกใบของเขาเนี่ยซอกใบซอกใบตรงนี้เดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่เนาะเนี่ยเนี่ยซอกใบเขา นะครับผม เนี่ยครับต้นนี้มีสามต้นเห็นไหมฮะผมเด็ดหมดนะฮะ อ่ะ นะครับ เห็นไหมครับข้อดีของการที่มีต้นเยอะคือเห็นไหมฮะสองต้นเนี้ยไปต่อได้แน่นอนครับเพราะว่าเขาต้นใหญ่เห็นไหมเนี่ยเขาต้นใหญ่มากส่วนอีกต้นนึงเนี่ยไม่ค่อยโตเห็นไหม เราต้องมารอลุ้นดูว่าปีที่ สองปีที่สามเขาจะโตไหมฮะแต่ข้อดีของการปลูกเอียงคือนี่ฮะมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเขาจะได้ต้นแบบนี้ขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นพุ่มเพราะต้นที่เราปลูกเอียงแล้วเขาจะแตกไงครับจะแตกกิ่งมาจากโคนนะครับผมไอ้พวกนี้จะโตเร็วนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามต้นนี้กันโอเคครับ